เพราะเธอกับฉัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาเที่ยงครึ่งอย่างนี้เจอกับแคนครับในรายการตามติดชีวิตดาว รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Acts Channel แห่งนี้ครับสำหรับวันนี้ครับใครที่เป็นแฟนคลับของพี่ปูไข่พงศิรีบรรลือวงศ์นะครับห้ามพลาดเพราะว่าเราจะพาไปตามติดถึงเบื้องหลัง การรับบทสารวัตรองอาจครับในละครเรื่องคู่กรรม ซึ่งกำลังจะลงจอฉายเร็วๆนี้ครับในกองละครคู่กรรมครับพี่ปูไข่ไม่ได้รับหน้าที่เป็นนักแสดงอย่างเดียว แต่ว่าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอีกด้วย วันนี้ครับเราเลยจะพาไปดูการทำงานของเขาครับทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังรวมถึงพูดคุยกับเขาด้วยว่าการทำงานทั้งสองอย่างนี้สนุกสนานขนาดไหน จะเป็นอย่างไรทั้งหมดมีในรายการตามติดชีวิตดาววันนี้ครับ
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กรรม
ชาติไหน จะยอมให้เป็นคู่กัน
สวัสดีจ้า แฟนๆรายการตามติดชีวิตดาวครับวันนี้ผมปูไข่นะครับมาเข้าฉากในละครเรื่องคู่กรรมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งหน้าที่หลังจากที่เล่นเสร็จในวันนี้ก็จะกลับเป็น ฝึกงานผู้ช่วยผู้กำกับครับผม
บรรยากาศการถ่ายทำวันนี้กดดันไหม
มันก็กดดันนะ <laughs> เพราะว่าเรารู้ว่าทีมงานต้องเตรียมงานอะไรมาบ้างแล้วก็ พอเราเป็นนักแสดงแล้วทำงานเป็นทีมงานด้วยอ่ะมันเหมือน มีอะไรบางอย่างที่อยู่ในหลังหัวเราว่าเฮ้ย เราต้องทำ พูดตามตรงก็คือทำมากกว่านักแสดงคนอื่นนิดนึงอ่ะเพราะว่าเรารู้ว่าจริงๆบางทีการมาทำงานตรงเนี้ย ทีมงานคาดหวังอะไรอยู่บ้าง ในเรื่องคู่กรรมเล่นเป็นสารวัตรองอาจซึ่งเป็นคนไทยในสมัยนั้นแต่ว่าด้วยบท โดยส่วนมากเราจะเป็นผู้นำสารมาบอกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของการเมืองในสมัยนั้นๆเช่นการประกาศต่างๆของ คำพูด การใส่หมวก หรือ สิ่งต่างๆที่เปลี่ยนจากคำว่า คุณผมครับในอดีตเนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็นฉันจ๊ะจ๋าอะไรแทนอย่างเงี้ยครับคือจะมีแมสเสจที่ค่อนข้างชัดมากมาบอก แต่ในส่วนของตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมือนจิ้งจอกปิ้นป้อน คือจริงๆยังไม่ได้เลือกข้างว่าจะอยู่ข้างไหนคาดว่าจะเลือกข้างที่ กำลังจะชนะ
กี่ร้อยชาติภพไม่ขอจบคำสาบาน
ว่าดวงวิญญาณ
วันนี้มาถ่ายทำที่ปากเกร็ดครับเป็นบ้านของหลวงชลาสินนะครับผมก็ มาสืบราชการลับตามภาษาเรื่องแต่ว่าวันนี้ก็ต้องแต่งตัวเป็น private เพื่อเป็นเหมือนตำรวจนอกเครื่องแบบในสมัยนั้นนิดนึงครับ
เพราะเธอกับฉัน ก่อบุญสร้างกรรมกันไว้ แต่ชาติปางไหน
คือมันแอบกัดแอบอะไรตลอดเลยว่ากูรู้กูจับมึงได้นะเพียงแต่ว่ากูยังไม่มีหลักฐานเด็ดขาดที่จะจับมึงอะไรเงี้ย
แต่ยังไงคุณหลวงเนี่ย ก็อย่าทำให้เสียเกียรติของทหารไทย
และไม่ใช่แต่และกลุ่มผู้คนที่ทำ
และกลุ่มผู้คนที่ทำกิจกรรมกับคุณหลวงทั้งหลายคน
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กรรม
ชาติไหน จะยอมให้เป็นคู่กัน
ไอดอลในการทำงานของผมนะครับ ก็จะมีสองคนหลักๆ คนแรกเนี่ยก็ต้องเป็น ครูของผมแน่นอนคือหม่อมน้อยนะครับ คนที่สองครับเป็นครูของผมในการเป็นฝึกงานผู้ช่วย ครูคนแรกในวงการละครครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่เอ๋
ก็เอ๋ค่ะ เป็นผู้ช่วยกองคู่กรรมเป็นผู้ช่วยสองค่ะ
ลูกศิษย์เป็นไงบ้างทำงาน
ก็โอเคนะถือว่าลงมาทำตำแหน่งนี้ได้ดี
ว้าว
จริงๆจริงๆถือว่าทำได้ดี
เป็นการเตรียมกันมาก่อนนะครับ จริงๆแล้วพี่เอ๋เนี่ย
<laughs> จ้าง
ปูเฮ้ยทำไมอย่างนี้วะ
<laughs> ตอนเป็นนักแสดงไงก็พี่ปูเข้าฉากเลยครับ
ครับพอเป็นผู้ช่วยปุ๊บ
ไอ้ปู อย่างนี้ต้องนี้นิดนึงนิดนึงจะได้ตื่นตัวจะได้ตื่นตัวค่ะแรกๆบอกว่าพี่ปูเป็นผู้ช่วยโอ้ยดารามาเป็นผู้ช่วยจะได้เรื่องไหมอะไรอย่างนี้
<laughs> จ้ะ สองมาตรฐานชัดเจน นี่
แต่ก็
ตามคาดครับ
แรกก็ไม่กล้าใช้ไม่กล้าใช้น้องเขากลัวเขาแบบว่าเฮ้ยเขาเป็นนักแสดงไงแต่พอแบบว่าพอมันยุ่งจริงๆก็เลยลองใช้น้องเขาดูแล้วเขาตั้งใจนะเขามีความตั้งใจแล้วเขาก็คือช่วยได้มากเพราะน้องรู้ลายกล้องอยู่แล้วด้วยความเป็นนักแสดงเขาก็จะรู้ลายกล้องว่าอ๋อเอ็กซ์ต้าควรจะวางตรงไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็ พอเวลาให้น้องไปวางเสร็จก็จะถามแล้วว่าเอ้ยปูวางแบบไหนวะอะไรเงี้ยดูน้องก็จะแก้ไขนิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะว่า
นิดหน่อยก็ประมาณ
เขารู้อยู่แล้ว
90% ที่ผมวางก็โดนแก้หมดนะ
ถูกไม่ใช่ ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็จะให้เขาช่วยบีบเรื่องเอ็กต้าด้วยแหละเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า เนาะก็เขารู้เรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยเป็นนักแสดงก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกัน อยู่เบื้องหน้าก็ดีอยู่แล้วมาแย่งงานพี่ทำไมวะ <laughs> ได้โอเคน้องน้องน่าจะไปทางนี้ได้ไกลเหมือนกัน
เดี๋ยวขอเข้าทำงานกันครับบายพี่เอ๋ทำงาน
ขอบคุณครับ
อยู่ไกลสุด
เห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงของหนุ่มปูไข่กันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของบทบาทสารวัตรองอาจ ที่เจ้าตัวยอมรับว่ายากไม่แพ้บทไหนๆที่เคยได้รับมาเลยละค่ะ
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กรรม
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ กับหนุ่มคมเข้มปูไข่พงศิรี ที่งานนี้นอกจากเจ้าตัวจะยอมให้เราบุกไปตามติดถึงกองละครคู่กรรมกันแล้วยังเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของตัวละคร สารวัตรองอาจที่เขาได้รับในเรื่องนี้ให้เราได้ฟังกันด้วยละค่ะ
ตอนนี้มาที่ราบ 11เข้าฉากเดียวที่เหลือก็เป็นผู้ช่วยครับตอนนี้ต้อง ทบทวนบทให้ดี
บทวันนี้พูดเยอะ
พูดนิดเดียวแต่ว่า มันก็เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าจริงๆเราเข้าไปด้วยเป้าหมายที่จะจับคนคนหนึ่งกลับไปแต่ว่าเขาโชคดีที่จะได้ ต้องพักอยู่ที่นี่ก่อนแต่ว่าในทางการเมืองของเราก็คือเราจะปล่อยให้คนไทยอยู่กับญี่ปุ่นมากมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นต่อให้มันน้อยมันก็มีความสำคัญ นี่คือครูคนแรกของการทำรายการทีวีผมนะครับพี่ภูริหิรัญพฤกษ์เป็นผู้ให้โอกาสให้ผมไปทำงานอยู่กับเขาถึงปีครึ่งทีเดียวนะครับ
ทำปีครึ่งเลยเหรอ
ปีครึ่ง
ผมรู้สึกเหมือนคุณมาทำอาทิตย์วันหนึ่งอาทิตย์ละ
เฮ้ยไม่ใช่
วันละมางานบ้างไม่มาบ้าง
ไม่จริงเพราะตอนนั้นขาหักอยู่ทำงานไม่ได้รับละครไม่ได้อย่า
เป็นเด็กขยันครับขยันมาก ขยันทำเรื่องเดือดร้อนให้กับพี่ๆขยันชวนไปเที่ยวตอนนี้เขาเป็นฟิตเนสฮะเป็นกล้ามปูเป็นพวก ลำบึกเขามาเป็นเบื้องหลังเขาก็มา คลุมผ้าโพกหัว กันแดดแล้วก็นั่งอยู่ใต้ร่มไม้นะครับแล้วก็คอยบอกว่าเอาเดิน ชี้นิ้วสั่งเอ็กซ์ต้าให้เขาเดินอะไรเงี้ยเป็นหน้าที่ของ
ผมทำด้วยความสุภาพครับในความเป็นจริงเนี่ยผมทำด้วยความพี่ครับช่วยเดินทางนี้พี่ลีก็พูดเกินไป
ยืนอย่างนี้ตลอดเลย
ที่พี่บุริพูดมาเนี่ยถูกครึ่งเดียว ที่ดีอ่ะถูกทั้งหมดครับที่ไม่ดีเนี่ยพี่ลีแต่งขึ้นแน่นอนเดี๋ยวไปดูผมทำงานแล้วจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
อยู่ไกลสุดฟ้า ยังนำชักมาให้เจอ
แรกพบกับเธอ ชิงชังขอห่างให้ไกล
ตั้งแต่ลูกสาวของคุณหลวง แต่งงานกับหลานชายแม่ทัพใหญ่ของท่าน
มัน
มัน
นี่ไงนี่
มันไง ตั้งแต่ลูกสาวของคุณหลวงเนี่ย มั่นกับหลานชายแม่ทัพใหญ่ของกองทัพญี่ปุ่น พวกตำรวจพวกสันติบาลก็เริ่มมาป้วนเปี้ยนแถวนี้แล้วเนี่ย
ก็ไม่มาป้วนเปี้ยนไม่ใช่เริ่ม
เลิกก็เลิก
กี่ร้อยชาติภพไม่ขอจบคำสาบาน
ว่าดวงวิญญาณ ฉันจะรอเธอเรื่อยไป อยู่ปลายขอบฟ้าณทางช้างเผือกแสนไกล
วันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับสำหรับการแสดงของผมนะครับเดี๋ยวก็ ขออนุญาตนั่งพักก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากจริง
เป็นยังไงบ้างวันนี้เห็นความรู้สึกว่ากดดันเป็นพิเศษด้วยอะไรปัจจัยหลายอย่าง
ด้วยตัวละครนะครับคืออย่างที่ผมบอกตัวละครผมมันค่อนข้างแบบมันเป็นตัวที่เขียนขึ้นมาเพื่อสื่อสารอะไรบางอย่างที่ชัดมากแล้วก็ความฉลาดของตัวละครอ่ะมันค่อนข้างสูงสูงดีไม่ดีผมว่าจริงๆแล้วมันสูงกว่าผมด้วย เพราะฉะนั้นบางทีมันต้องแบบ ทำความเข้าใจเยอะแล้วก็ ต้องหาคนช่วยเยอะหมายถึงว่าใครก็ตามแต่ที่เขามองตัวละครตัวนี้มันเป็นยังไงที่อยู่ในกองก็มีความเข้าใจอ่านบทแล้วเข้าใจเนี่ยก็ต้องปรึกษาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยความคิดของผมเองจริงๆบางทีมันไม่กว้างพอที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยมันดูมีมิติแล้วมันเด่นขึ้นมาได้ แต่อย่างเมื่อกี้ก็ยังโชคดีที่แบบพี่สันให้เวลาแล้วก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำ แต่เมื่อกี้พอเล่นเสร็จแล้วแบบรู้สึกหมดแรงเลยหมด <laughs> แรงหมดเลยจริงๆเพราะว่า มันยากนะครับบทเมื่อกี้มันคือเป็นการบอกเล่าบางสิ่งบางอย่างที่มีจุดประสงค์ค่อนข้าง ใหญ่มากเกี่ยวกับประเทศชาติอะไรเงี้ยจริงๆองอาจเนี่ยเป็นมนุษย์ที่รักตัวเองมาก มากมากจริงๆแล้วก็ ยิ่งในศักดิ์ศรี พอมีความรักตัวเองมากเนี่ยเขาก็จะทำอะไรบางอย่างที่เพื่อตัวของเขาด้วยในทุกๆอย่าง แล้วก็ด้วยความหยิ่งในศักดิ์ศรีเนี่ย เขาก็ทำหน้าที่ของเขาในลักษณะที่เขาควรจะทำในหน้าที่การงานของเขาด้วยนั่นก็คือการเป็นตำรวจ นอกจากนั้นเนี่ยณเวลาเนี่ยวิกฤตมันสูงมากเพราะฉะนั้น เขาต้องเป็นทั้งญี่ปุ่น เป็นทั้งคนไทย และก็เป็นทั้งคนที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเลย มันเป็นความรู้สึกที่ทับซ้อนกันนะครับแต่ว่าบางทีมันแบ่งแยกยากในการเล่นนะครับว่าจะเอาตรงไหนที่ออกมาโชว์ให้เด่นผมก็เรียนรู้กับทุกๆวันที่ผมเล่นนะเพราะว่าจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดของการเล่นละครนี่คือ ตัวละครมีการ เจริญเติบโตตามเรื่องราวไปด้วยครับสำหรับผมแค่ตรงนี้มันพอแล้วละ ไม่จำเป็นจะต้อง เก่งมากเหมือนตอนขี่ม้าก็ได้อะไม่จำเป็นจะต้องแบบ เหมือนบางคนที่เขาผมเชื่อนะว่ามันมีบางคนที่แบบ ทำงานพวกนี้แล้วเก่งมากซะจนแบบ คิดว่า อยากจะล่ารางวัลในทุกสถาบันอะ เพราะเหมือนกับตอนที่ผมเป็นนักกีฬาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมไปแข่งทุกสนามผมก็แค่ ครั้งหนึ่งอยากจะได้ถ้วยอันนี้มาเก็บไว้ที่บ้านไว้ว่าเราเคยได้แชมป์ที่นี่ที่นี่ที่นี่แล้วผมว่ามันมีคนเก่งถึงขนาดนั้นแหละ แต่ว่าสำหรับผมผมแค่ได้ไปร่วม กับงานพวกนี้ผมโอเคดีใจแล้วครับ
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กรรม
เรียกว่าเผยหมดเปลือกนะคะ ตั้งแต่บทบาทในละครจนถึงขั้นตอนการทำงานในฐานะนักแสดงค่ะ แต่ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่หนุ่มคนนี้หวังจะทำให้สำเร็จ นั่นก็คือการฝึกงานผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ ช่วงหน้าตามไปดูกันค่ะ ว่าเด็กฝึกงานหน้าตาดีคนนี้จะทำได้ยอดเยี่ยมแค่ไหนห้ามพลาดค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตเป็นหนุ่มก็อยู่ในกองถ่ายก็ว่าได้นะคะ จนวันนี้หนุ่มปูไข่ก็เลยขอใช้โอกาสนี้ไปเรียนรู้การทำงานเบื้องหลัง ที่ตัวเองอยากทำนั่นก็คือการเป็นผู้กำกับค่ะ แต่ก่อนจะเป็นผู้กำกับได้นั้นก็ต้องเรียนรู้ฝึกงานผู้ช่วยผู้กำกับกันไปก่อนค่ะ งานนี้เจ้าตัวจะทำได้ดีแค่ไหนไปชมกันค่ะ
วันนี้เป็นงานฉาก สำคัญทางประเพณีเป็นวันสงกรานต์ก็เลยมี70คนมาครับมาเข้าร่วมไม่รวมนักแสดงหลัก เมื่อตอนเช้าผ่านไปครบทุกช่องนะครับเลยเข้าไปช่องไอตาด้วย10ประมาณ10คน แต่ว่าเดี๋ยวจะมีถ่ายต่อข้างในด้วยหน้าที่ผมคือช่วยเขาคุมเซตเสร็จผมต้องวิ่งไปหน้ามอนิเตอร์เพื่อดูว่าตอนซ้อมกล้องเนี่ยผมต้องวิ่งไปดูว่ากล้องมันเลื่อนไปไหนแล้วผมก็ต้องไปบอกพี่เขาว่าเอ้ยตรงประมาณเนี้ยพี่ต้องเดินไปตรงนี้ให้ผมนะเพราะเพื่อให้ดูคนมันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
แล้ววันนี้ตื่นตั้งแต่กี่โมง
เมื่อคืนนอนตี 3วันนี้ตื่นตี 5เพราะว่า นัดเช้ามากเมื่อคืนดึกครับเพราะว่ามันเป็นฉาก กึ่ง music เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาถ่ายยาวก็เลย ได้นอนน้อยหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับยังไหวเรายังเป็นนักแสดงอยู่เราจะมาหน้าเป็นฝ้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะโดนด่า ก็ต้องใส่หมวกครับเพราะว่าผมโดนฝ่าย casting บอกมาแล้วด้วยว่า ปล่อยเนื้อปล่อยตัวตัวดำเพราะอยู่กองละครเนี่ยเขาไม่ถือนะ เขาไม่นับถือว่าเป็นความไม่รับผิดชอบของผมเองเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองนิดนึงครับ
อาจจะไม่หล่อบ้างก็ต้องยอม
<laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องรออยู่พี่ฝ่าย casting บอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่อ้วนและดำแล้วบอกว่าพอกองถ่ายเนี่ยก็เหมือนคนอื่นนะไม่ต้องถ่ายละครต่อ มันเป็นข้อแม้เล็กๆน้อยๆ
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กรรม
ชาติไหน จะยอมให้เป็นคู่กัน
วิงวอนฟ้า
อ้อนวอนสวรรค์
ช่วยเราได้ไหม
เดี๋ยวจะเป็นการส่งน้ำพระ หวังว่าทุกคนคงเคยอยู่แล้ว เมื่อส่งน้ำพระเสร็จแก๊งนี้ให้ไปต่อหลัง ยังไงก็แล้วแต่เราจะไม่ไปไหน
ผู้หญิงไปช่วยเบียดฝั่งผู้ชายด้วย สลับกันครับสลับกัน บ้าของงานมีเอ็กซ์ต้าเยอะๆคือ จะมีคนแอบอู้ตลอดเวลาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมก็เขาจะชอบไปแบบบางทีอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็จะแอบไปคุยโทรศัพท์กันอะไรเงี้ยครับก็ แต่ว่าผมก็เข้าใจเขาเขาคงมีธุระแหละแต่ว่าแบบบางทีเขาเห็นว่าคนเยอะแล้วเขาไม่จำเป็นต้องทำก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าคนไหนเล่นก็เล่นเล่นมันคือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบคอยไปจับตามองแล้วจับเขามาทำงานผมว่าเข้าใจเขาในระดับหนึ่งอ่ะมันร้อนอ่ะแต่ว่า งานก็คืองานนะครับผมว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือพี่เอ๋ชอบทำก็คือทำให้เขา ตลกหัวเราะให้เยอะที่สุดพอเขาตลกแล้วหัวเราะเขาจะมีความรู้สึกอยากจะทำมากขึ้น พี่สันจะเน้น ภาพในลักษณะของความเป็นจริงหมายถึงว่าเขาจะไม่ค่อยดูจากกล้องมาก่อนเขาจะคิดถึงว่าความมันน่าจะเป็นมันจะเป็นประมาณไหนเขาจะยิ้มแย้มต่อหน้านักแสดงแต่จริงๆเขาเครียดมากพี่สันเขาต้องใช้สมองอยู่แล้วเครียดแต่ว่าเขาจะอยู่ต่อหน้านักแสดงปุ๊บเขาก็จะเล่นละครอย่างยิ้ม เขาจะหัวเราะดังมากดังดังเกินจริงอ่ะเขานึกว่าคนอื่นจับไม่ได้ใครๆก็รู้ตรงนั้นแหละ ว่าเล่นละครอยู่
เห็นหมดเลยรู้หมดเลยแล้วว่าเราเป็นคนยังไงเขาจะเอาออกไหมเนี่ย
เอาออกเอาออก
เขาตัดทิ้ง
ออกวันศุกร์นี้เลยด้วย
เขาตัดทิ้งเขาไม่ใช้
ใช้
เชื่อดิไม่ใช้หรอก
ใช้
ใช้
เอาละครับวันนี้ก็ตามติดชีวิตผมทั้งวันแล้วนะครับ ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังในการทำงานนะครับ กับละครเรื่องคู่กรรมก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยติดตามละครเรื่องนี้ด้วยเป็นละครฟอร์มยักษ์แห่งปีนะครับ เริ่มวันแรกนะครับ 28 มกราคมนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณรายการตามติดชีวิตดาวมากๆเลยที่วันนี้พาเรามาดู เขาเรียกว่า production ยักษ์ใหญ่นะครับ ถ้าไม่ใช่แฟนละครของ Exact จริงๆเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้เข้ามาใกล้ชิดขนาดนี้แน่นอน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กรรม
ชาติไหน จะยอมให้เป็นคู่กัน
วิงวอนฟ้า
อ้อนวอนสวรรค์
ช่วยเราได้ไหม
เรียกว่าทำงานมาจนเกือบครบทุกรูปแบบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานายแบบนักแสดงนะครับ รวมถึงตอนนี้ก็มาคลุกคลีอยู่กับงานเบื้องหลังด้วย แต่ว่าสาวๆนะครับได้ยินอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะว่าพี่ปูไข่บอกเราว่าก็ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับทั้งงานเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเรียกได้ว่าเป็นการทำงานควบคู่กันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสาวๆไม่ต้องห่วงครับมีผลงานมาให้ได้ชมกันอีกแน่นอนครับ เอาละครับวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารครับหรือว่าร่วมสนุกกับรายการของเราได้เพียงแค่ไปกดไลค์ที่นี่ครับ www.facebook.com/ ตามติดชีวิตดาวนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วครับกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงนะครับรวมถึงออกอากาศซ้ำครับเวลา 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นแต่ว่าวันที่ 29 มกราคมครับเราจะเปลี่ยนเวลาออกอากาศใหม่นะครับเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เช่นเคยแต่ว่าออกอากาศเวลา 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะครับออกอากาศซ้ำครับตอนเช้าเลย 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับแคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยังอยากเป็นนักแสดงอยู่นะครับ ถ้าท่านผู้บริหารฟังอยู่ก็คือ ทำอันนี้เป็นการเรียนรู้ไม่ต้องเร่งผมก็ได้นะครับ <laughs> ผมยังอยากเป็นนักแสดงอยู่ครับ ขอบคุณครับพี่
เพราะอะไรอ่ะ
พี่ป้อนครับ ละครเนี่ยรับซ้อนได้ครับพี่ตัวละครผมไม่ได้เล่นเยอะครับพี่